สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ ITBetas กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในครั้งนี้นะครับเราอยู่กับคลิปสรุป Windows 11 Insider Preview Build 22538 นะครับ ถ้าคุณเป็น Windows Insider ที่อยู่ใน Dev Channel นะครับ สามารถกดอัปเดตได้ผ่าน Windows Update เลยครับเอาล่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับอย่างแรกนะครับ เราจะพูดเรื่องของ Voice Access ก่อนนะครับ ในเวอร์ชันนี้นะครับ Voice Access เนี่ยก็ได้มีการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ขึ้นมานะครับ ก็คือฟีเจอร์ในการ Control Touch Keyboard นั่นเองครับ Show Keyboard Hide Keyboard Click 12 Click 44 Click 39 ต่อไปนะครับเราจะมาดูกันว่าในบิวนี้นะครับ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่ ในบิวนี้นะครับทาง Microsoft นะครับได้มีการปล่อยตำแหน่งปุ่ม Widget พร้อมกับรายงานสภาพอากาศบน Taskbar ของเรานะครับ ที่ปล่อยให้ลองใช้ครั้งแรกใน Build 22518 สำหรับ Windows Insider บางท่านนะครับ ณ ตอนนี้นะครับทุกท่านที่เป็น Windows Insider และอยู่ใน Dev Channel นะครับ สามารถใช้งานฟีเจอร์นี้ได้แล้วนะครับ เรื่องต่อไปนะครับในตอนนี้ในหน้า Alternate Tab Task View และ Snip Assist นะครับ ตัวกรอบสี่เหลี่ยมที่แสดงขึ้นมาเมื่อเราเลือกหน้าต่างนั้นๆนะครับ จะใช้สีเดียวกับที่เราตั้งค่าไว้ใน Settings แล้วนะครับสำหรับตัว IME และ Touch Keyboard บน Lock Screen นะครับ ในตอนนี้ ณ ตอนนี้ได้มีการอัปเดตให้เป็น Design ใหม่แล้วนะครับ โดยฟีเจอร์นี้นะครับจะปล่อยให้กับ Windows Insider บางท่านก่อนนะครับ หลังจากนั้นจะทยอยปล่อยให้ Windows Insider ท่านอื่นๆได้ลองใช้ตามนะครับ ต่อไปนะครับทาง Microsoft เนี่ยก็ได้เริ่มปล่อย Speech Pack นะครับ ให้เราสามารถดาวน์โหลดได้จาก Microsoft Store นะครับสำหรับอุปกรณ์ที่มีพื้นฐานเกี่ยวกับ Speech Recognition นะครับ เพื่อให้ performance ของ transcription ดีขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับเราสามารถเข้าถึง ncpa.cpl ได้อีกครั้งหนึ่งโดยตรงเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้งานนะครับ ต่อไปนะครับสำหรับ PC ที่ support HDR นะครับ โดยเมนูตัว Display Calibration นะครับ จะถูกนำมารวมกับหัวข้อ HDR ใน Settings แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จากที่ก่อนหน้านี้นะครับ จะแยกเป็นหน้าของตัวเองนะครับ ในตอนนี้เอามารวมกับ HDR เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเข้าถึงได้โดยเข้าที่หัวข้อ System Display และก็ HDR นั่นเองครับ ต่อไปนะครับก็จะมีเรื่องของการเปลี่ยน Default Profile Picture นะครับ ให้เป็นรูปแบบใหม่นะครับ สไตล์เดียวกับ Windows 11 นั่นเอง ต่อไปนะครับเรามาดูกันว่ามีการแก้ไขอะไรไปบ้างนะครับในบิวนี้ อันดับแรกเลยเนี่ยก็คือเมื่อเรากดปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ จะไม่ทำให้ explorer.exe crash สำหรับบางท่านนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเราทำการเปิดโฟลเดอร์ Advanced ขึ้นมาเนี่ย จะไม่ทำการเปิดหน้า Advanced Sharing Setting ใน App Setting อีกแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณใช้วันที่และเวลาเป็น long format นะครับ หรือรูปแบบยาวเนี่ย ตัววันที่และเวลานะครับ จะไม่เลยออกจากขอบหน้าจออีกต่อไปแล้วนะครับ แล้วก็ณตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดเราต่อหลายหน้าจอนะครับ Widget Content นะครับ จะแสดงตรงกันทุกหน้าจอแล้วนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้อาจแสดงไม่ตรงกันในบางครั้งนะครับ และนี่นะครับก็คือส่วนหนึ่งของ Windows 11 Insider Preview Build 22538 นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถอ่านได้ในลิงก์ที่อยู่ใน description ของคลิปนี้เลยนะครับ ใครที่มีข้อสงสัยอยากสอบถามอะไรนะครับ หรืออยากร่วมพูดคุยอะไรกับพวกเรานะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังไงฝากกด subscribe ช่องนี้ไปด้วยสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ